สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องยายต้อย สตอรี่นะคะ ตัวนี้ตัวที่ 11 นะคะ คลอดเมื่อตอนวันที่ 10 สมาชิกใหม่อีกตัว อันนี้ตัวเมียค่ะ เล่นด้วย รับสมาชิกใหม่นะคะ ตัวที่ 12 คลอดเมื่อคืน ตัวผู้ค่ะ ตัวผู้ คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ